ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับ FC เด้อ รัฐบาลไทยพ่อแต้มยังบ่ได้ลงเลยนะพี่น้องเอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ ทันอยู่เนาะพี่น้องเนาะเที่ยงเฮาก็เที่ยง นะครับ พ่อแต้มจะสรุปเลยครับสรุปทั้งบนทั้งล่าง นะครับให้พี่ให้น้องไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะบ่ต้องเสียเวลานะครับ ครับ มื้อนี้วันที่1เนาะครับเนาะ1 ธันวาคม ครับฟันที่6ตัวเดียวนะครับบน งวดนี้ยินข่าวว่าเลขสัญจรเนาะพี่น้องเนาะสัญจรโคราชนะครับ ฟันให้3หางนะครับ60 63 69นะครับ ครับพ่อแต้มเน้นสองหางนี้นะครับ ต่อ60กับมักเข้าเก่านะครับเด้อ ฟันตัวเดียวเลยนะครับเนาะมาในล่างครับ ล่างเด่นที่9นะครับ เตรียมที่ฟันให้3หางนะครับเลขล่าง เน้น93รอง92นะครับเด้อ ก็ถือว่าบ่เลขบ่หลายหางเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ครับมือนี้ท่านเนาะพี่น้องเนาะเที่ยง นะครับเอาวันที่1 ธันวาคม 2566เนาะครับเนาะรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายพ่อแต้ม ขับบนเด่นที่6ตัวเดียวนะครับ60 63 69ครับเลข3ตัวก็563 569นะครับ ส่วนล่างครับเด่น9ตัวเดียว92 93 95เด่น93รอง92ก็เลขบ่หลายหางเนาะ95มักเข้าเก่าน้ำน้อยพี่เนาะ ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอฝากไว้เด้อครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเนาะ ครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ
จานก็ได้จานเลยที่ไหนหมด
ครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอฝากไว้เนาะครับเนาะ ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ ขอให้ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ นะครับเนาะ ครับอันนี้เลขบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อครับมักชอบตัวใดเข้าก็อย่าลืม ครับกลับตัวไว้นำก็ได้ดีด้วยกันเนาะครับเนาะ ครับแค่นี้เนาะครับเนาะมีแค่นี้ล่ะ ขอให้สุขๆมันๆคอยเข้าปังๆในเด้องวดนี้ นะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก หลังหวยออกนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม